ที่ชาร์จรถฉุกเฉินแบบนี้มีคนเตือนครับว่าเขาไว้ใช้ชั่วคราว แต่ถ้าเราอยากจะดื้อใช้ประจำจะต้องทำยังไง อยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ และก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะที่บ้านผมก็เพิ่งซื้อรถ EV มาโดยปกติเวลาเราซื้อรถ EV ใช่ป่ะเขาก็จะแถมพวก wall charge ติดผนังมาให้นะครับ แต่เนื่องจากตัวนี้มันเป็นราคาโปรโมชั่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เขาไม่มี wall charge มาให้ ซึ่งจริงๆเขาก็มีขายนะ อยากได้เราก็ต้องซื้อเพิ่มเองจ่ายเงินประมาณ สามหมื่น บาท การใช้รถที่บ้านของผมอ่ะผมเดินทางสั้นมากๆนะ แล้วก็ใช้ไฟน้อยมากๆทำให้ไม่ต้องชาร์จรถบ่อย หรือไม่ต้องชาร์จรถทุกวันครับ วันหนึ่งใช้งานเนี่ยแบตหายไปประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผมก็เลยรู้สึกว่า wall charge อาจจะไม่จำเป็นสำหรับบ้านผมหรือเปล่า ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มใช้งานแรกๆนะ เดี๋ยวค่อยๆ ปรับตัวไป หรือบางครั้งถ้ามันต้องใช้เยอะๆเนี่ยก็ไปชาร์จที่ตัว station ตามปั๊ม หลายคนก็คงมีไอเดียแบบผมแหละว่าซื้อรถ EV มาแล้วถ้ามันไม่มี wall charge เดี๋ยวเราใช้สายชาร์จฉุกเฉิน เสียบกับปลั๊กไฟบ้านชาร์จรถแบบนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนในบางกรณีมันมีความอันตรายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชาร์จรถ EV ที่บ้านดูคลิปวิดีโอนี้ครับ ปกติการชาร์จรถ EV หรือรถไฟฟ้าก็จะมีหลักๆอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือการชาร์จตามปั๊ม หรือการชาร์จ ดี ซี หรือการชาร์จที่บ้านที่เราเรียกว่าการชาร์จ เอ ซี จริงๆ ส่วนนี้มันมีทฤษฎีออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนใช้รถไฟฟ้าคนใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็จะบอกว่าการชาร์จ ดี ซี บ่อยๆ เนี่ยอาจจะทำให้แบตเตอรี่ในรถยนต์ของคุณเสื่อมเร็ว เนื่องจากการชาร์จ ดี ซี เนี่ยมันทำให้ไฟเข้าตัวรถเร็วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความร้อนสะสมสูง โดยเฉพาะในช่วงการชาร์จ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าเพื่อนๆเอามือไปอังตามหัวชาร์จอ่ะจะรู้สึกว่ามันร้อนผิดปกตินะครับ ส่วนนี้จะทำให้ชิปต่างๆ มีโอกาสเสียหายได้ในรถบางรุ่น จริงๆ ผมก็คิดว่าแบตรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็น่าจะคำนวณแก้ไขเรื่องนั้นมาแล้วในส่วนหนึ่ง หลายคนนะครับเปลี่ยนมาชาร์จ เอ ซี หรือว่าไฟบ้านนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อการถนอมแบตด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับหลังจากที่ใช้รถไฟฟ้ามาสักพัก ทุกคนก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชาร์จตามสะดวกครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าในระหว่างนี้ผมจะลองใช้ด้วยสายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้ดูก่อนครับ และหลายคนนะเขาก็เตือนกันเลยว่าสายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้เขามีให้ชาร์จตอนฉุกเฉินเท่านั้น มันไม่ควรเอามาใช้เป็นสายชาร์จประจำแล้วทีนี้ถ้าผมจะดื้อใช้ประจำเนี่ยผมจะต้องทำยังไงให้สายชาร์จแบบนี้ปลอดภัยมากขึ้น ต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ไปดูคลิปวิดีโอของคุณหนุ่ยแบไต๋นะในเรื่องของการเตือนการใช้สายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้มาแล้ว แล้วก็ได้นำปัญหาเนี่ยไปคุยกับพี่สมชายช่องสมชาย DIY นะครับว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือเปล่า เรามาดูปัญหากันก่อนนะครับว่าสิ่งที่ทำให้สายชาร์จฉุกเฉินแบบนี้ใช้งานไม่ปลอดภัยและอันตรายอ่ะมันคืออะไร เต้ารับหรือว่าปลั๊กไฟบ้านนะครับบ้านบางคนใช้รุ่นเก่าอยู่เลยนะ แล้วพวกนี้รองรับไฟได้แค่ แปดถึงสิบ แอมป์เท่านั้นเอง ซึ่งสายชาร์จของผมที่แถมมากับเจ้า Good Cat ตัวนี้นะครับก็จะกินไฟอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ วัตต์นะครับแล้วก็ที่เขาเขียนไว้นะครับก็จะอยู่ที่ สิบสาม แอมป์หรือสายชาร์จที่แถมมากับรถบางรุ่นนะครับก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ สามพันสามร้อย วัตต์เลยนะหรือก็ประมาณ สิบห้า แอมป์ครับอย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเต้ารับของเรานะให้รองรับไฟได้อย่างน้อย สิบหก แอมป์นะซึ่งถ้าเปลี่ยนแล้วผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกอย่างตัวที่ผมใช้อ่ะมันก็จะเป็นปลั๊ก power นะครับขนาด สามสิบสอง แอมป์อันนี้คือแบบเหลือๆนะผมเผื่อว่าอนาคตเนี่ยจะติด wall charge ก็ยังใช้ปลั๊กตัวนี้ได้ครับ เช็คเต้ารับแล้วก็ต้องเช็คสายไฟด้วยนะครับปกติสายไฟที่วิ่งมาที่เต้ารับอ่ะถ้าเป็นบ้านเก่าๆนะครับบางทีใช้สายไฟแค่ หนึ่งจุดห้า square มิลเองหรือถ้าบ้านใหม่หน่อยในโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็อาจจะเป็น สองจุดห้า square มิล
ทีนี้ถ้าเราไปดูที่สายไฟตัวชาร์จฉุกเฉินของเจ้า ora good cat นะครับ ขนาดสายไฟของเขาที่ให้มาเนี่ยก็คือ สองจุดห้า square มิลครับ
ถ้าเป็น สองจุดห้า square มิลน่ะก็รองรับไฟ สิบหก แอมป์ได้อยู่นะแต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีเราชาร์จเป็นเวลานานนะชาร์จข้ามคืนนะครับตัวสายไฟเนี่ยถ้าเกิดมันเล็กเกินไปมันก็เกิดการสะสมความร้อนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าใครเปลี่ยนได้ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นขนาด สี่ square มิลครับ มิเตอร์ไฟฟ้าเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับถ้าตอนเราไปซื้อรถแล้วคุยกับเซลล์เนี่ยถ้าเราอยากจะติด wall charge นะครับปกติเขาก็จะบอกว่าให้เราขอมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ด้วยซึ่งบางทีมันอาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมิเตอร์ไฟฟ้ามีขนาดใหญ่แล้วก็เพียงพออยู่แล้วแต่ใดๆคือเราต้องประเมินการใช้ไฟฟ้าในบ้านก่อนนะครับว่าระหว่างที่เราชาร์จรถไฟฟ้าของเราแล้วก็เวลาเดียวกันที่เราใช้ไฟฟ้าในบ้านด้วยเนี่ยมิเตอร์ของเรารองรับกระแสไฟเพียงพอหรือเปล่าวิธีดูนะครับให้เราคำนวณโหลดตอนที่เราใช้ไฟฟ้าสูงสุดในบ้านกระแสเท่ากับกำลังไฟฟ้าหารด้วยแรงดันครับเจอตัวเลขแบบนี้เราก็แบบงงใช่ไหมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับแอร์เราไปดูที่ฉลากนะตรงฉลากแอร์เขาจะเขียนไว้นะครับว่ากินไฟเท่าไหร่ซึ่งเราคำนวณออกมานะครับเก้าร้อยวัตต์หารด้วยสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะเท่ากับ สามจุดหนึ่งแปด แอมป์ครับเราก็ต้องคำนวณเอาเครื่องไฟฟ้าแบบนี้คำนวณรวมกันไปเรื่อยๆมันมีกี่ตัวก็คำนวณเท่านั้นตัวนะครับแต่ถ้าจะเอาง่ายนะครับเดี๋ยวนี้มิเตอร์หลายบ้านเป็นดิจิตอลนะครับเพื่อนๆไปกดดูหน้ามิเตอร์ได้เลยเขาจะคำนวณออกมาให้เป็นกิโลวัตต์หลังจากนั้นเราก็เอาไปแค่คูณพันครับเราก็จะรู้จำนวนวัตต์ที่ใช้แล้วก็เอามาหารสองร้อยยี่สิบเราก็จะได้จำนวนแอมป์ครับซึ่งเวลาที่เราไปวัดเราต้องวัดช่วงที่เราใช้กระแสไฟฟ้าเยอะที่สุดนะอย่างเช่นตอนนอนเปิดแอร์สองเครื่องมีตู้เย็นปั่นเครื่องซักผ้าล้างจานไปด้วยอะไรแบบนี้ทีนี้พอเราประเมินได้นะครับเราก็ไปดูมิเตอร์ของเราว่ามิเตอร์ของเราเนี่ยเป็นลูกขนาดเท่าไหร่ ถ้าเป็นบ้านที่มิเตอร์ขนาด ห้าทับสิบห้า เพราะนึกถึงถ้าเราเปิดแอร์สองตัว สามตัว มันก็กินไฟเข้าไปประมาณแบบ สิบสอง สิบสาม แอมป์แล้วอะคือ ห้าทับสิบห้า มาใช้สูงสุดได้ สิบห้า แอมป์ใช่ไหมมันแทบจะเต็มแล้ว มันหมิ่นเกินไปนะครับ ก็ไม่แนะนำนะ เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนมิเตอร์หรือเพิ่มมิเตอร์ดีกว่า แต่อย่างที่บ้านผมเนี่ยครับเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะ ห้าทับร้อย บ้านผมเนี่ยใช้ไฟสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง แอมป์เท่านั้นเอง ดังนั้นอันนี้เราประเมินได้แล้วครับว่าเราไม่ต้องขอมิเตอร์ใหม่ก็ได้ อีกนิดนึงนะที่บ้านใครเป็นมิเตอร์เก่ามากๆนะครับให้ดูตรงตำแหน่งสายไฟที่เข้าตู้มิเตอร์ด้วยนะบ้านส่วนใหญ่ในเมืองอะครับเขาจะใช้สายไฟเบอร์สิบหกอยู่แล้วนะซึ่งเราสามารถใช้ได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่พอดีบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วเป็นบ้านเก่ามากอยู่นอกเมืองนะที่บ้านผมอะยังใช้สายไฟอลูมิเนียมเบอร์แปดอยู่เลยซึ่งถ้าถามอะมันเล็กเกินไปนะครับทีนี้ผมก็เลยจัดการนะอันนี้เรียกช่างมาทำนะครับให้เขาเปลี่ยนสายไฟนะครับรอบนี้เปลี่ยนเป็นเบอร์แบบเอาแบบใหญ่ๆไปเลยต่อไปจะติดตั้งอะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ไม่ต้องกลัวนะครับไฟเหลือแน่นอน คือก่อนที่ผมจะซื้อรถคันนี้ผมไปสิงสถิตอยู่ในกลุ่มของ ora good cat อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะและปัญหาหนึ่งอ่ะที่คนใช้ตัวสายชาร์จฉุกเฉินชาร์จไฟที่บ้านแล้วเจอกันบ่อยมากๆนะครับก็คือหัวชาร์จแบบนี้นะครับชาร์จทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนแล้วหัวไหม้ครับที่ชาร์จรถทั้งทีให้หัวมาแค่นี้ยังกับหัวปิ้งเตาบาร์บีคิวถ้าถามกันจริงๆนะตัวนี้มันกินไฟอยู่แค่สิบสามแอมป์นะให้เทียบจริงๆอ่ะนึกถึงเราใช้หม้อไฟฟ้าทำบาร์บีคิวทำสุกี้กันในบ้านนะหรือพวกร้านบาร์บีคิวสุกี้ที่เขาใช้หม้อไฟฟ้าเขาเสียบแช่กันทั้งวันนะแล้วรู้ไหมครับจริงๆปัญหาของไอ้หัวปลั๊กนี้มันคืออะไรมันคือเวลาที่เราเอาไปเสียบไฟบ้านนะครับมันไม่ได้เสียบไว้ถาวรเนาะมันมีการดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกเต้ารับบางทีมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเต้ารับก่อนหลวมนะครับหัวตัวนี้บิดไปบิดมาเห็นไหมมันมีโอกาสที่จะขยับเขยื้อนเวลาที่เราชาร์จทีนี้มันก็จะเกิดอาการอาร์คนะครับแล้วก็ทำให้ช็อตแล้วรวมกับการเกิดความร้อนสูงมันก็จะทำให้บริเวณนี้เกิดอาการไหม้ได้ง่ายครับเขาก็จะเตือนกันนะว่าเห็นไหมใช้หัวชาร์จแบบนี้แล้วไฟไหม้แน่นอนครับมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมก็ทำการตัดสายตัวนี้นะแล้วเปลี่ยนตัวปลั๊กใหม่นะครับผมจะใช้ปลั๊ก power ซึ่งปลั๊ก power ของผมจะเป็นขนาด สามสิบสอง แอมป์ให้เท่ากับเต้ารับตัวที่ผมซื้อมาเลยปลั๊ก power ดีกว่าปลั๊กพวกนี้ยังไงนะครับเวลาใช้ปลั๊ก power เสียบเข้าไปแล้วอ่ะมันจะแน่นกอดกันอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดอาการอาร์คได้น้อยลงแต่ไม่ใช่อาร์คไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำจุดชาร์จรถไฟฟ้าต้องระวังนะครับอย่าให้ใครเผลอไปเตะสายไฟล่ะ เช็คทุกอย่างที่ผมบอกมาแล้วยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปดูที่ตู้คอน sumer ด้วยคือเราต้องไปดูนะครับว่าเบรกเกอร์ของเราอ่ะตู้คอน sumer หลักเลยอะครับรับกระแสไฟได้เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนใหญ่ในบ้านเดี๋ยวนี้จะเป็น ห้าสิบถึงหกสิบ แอมป์อันนี้ก็ต้องดูจากเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านด้วยว่าพอหรือเปล่าและอีกปัญหาหนึ่งเลยคือเราไม่ได้แยกลูก circuit ไว้นะครับคือเวลาเราใช้เครื่องไฟฟ้าอะไรเยอะๆนะครับหรือกินไฟหนักๆเนี่ยเราควรแยกลูก circuit ไว้เฉพาะของเขาอย่าลืมว่าการชาร์จรถไฟฟ้ารถ อี วี กินไฟเยอะพอสมควรประมาณ สิบ สามถึงสิบห้า แอมป์ดังนั้นลูก circuit ของเรานะครับอย่างน้อยควรจะแยกออกมาหนึ่งลูก สิบหก แอมป์สำหรับรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลย อันนี้กรณีใช้สายชาร์จฉุกเฉินนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น wall charge อ่ะก็อาจจะต้องรองรับลูกที่ใหญ่กว่านั้นตามสเปค wall charge ครับบางทีบางคนบอกว่าลูก circuit ของเรามันก็ สิบหก แอมป์นะหรือบางทีใหญ่กว่านะครับ สามสิบสอง แอมป์อย่างเงี้ยแล้วเอาไปพ่วงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นได้ไหมก็จริงๆแล้วถามว่าถ้ามันเหลือจริงๆมันก็พ่วงได้แหละแต่ถ้าความเห็นผมอะผมอยากให้แยกเป็นลูกเดียวสำหรับรถไฟฟ้ามากกว่าเพราะบางครั้งอะเราไม่ได้ดูแล้วเราไปเสียบปลั๊กเพิ่มอย่างเช่นเราใช้เตาหมูกระทะเปิดแอร์พร้อมกันซักผ้าน้ำร้อนใช้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยใน circuit ลูกเดียวกันนะครับแล้วมาชาร์จรถไฟฟ้าอีกอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่ๆ wall charge เนี่ยมันดีกว่าการชาร์จฉุกเฉินอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ wall charge ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะมีระบบกันไฟรั่วไฟเกินกันฟ้าผ่ากันไฟดูดมาให้ด้วยซึ่งสายชาร์จฉุกเฉินที่แถมมากับตัวรถแบบนี้บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีและผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าของ ora good cat เนี่ยเขามีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเราก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับมันก็จะมีตัวเบรกเกอร์นะครับที่สามารถตัดไฟรั่วไฟเกินไฟดูดได้นะครับเราก็ทำเป็นตู้เฉพาะของเขาเนี่ยแยกออกมาติดตั้งนอกบ้านแบบที่ผมทำเลยและตู้แบบนี้ที่ประกอบเสร็จราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วเผื่อใครอยากได้ option เพิ่มเติมนะเราก็เพิ่มไปได้อีกนะครับจะเป็นวัดกระแสวัดโวลต์ตั้งเวลา timer ส่งแอปพลิเคชันเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับพวกนี้ติดตั้งเองเพิ่มเข้าไปได้หมดเลยงบประมาณทั้งหมดที่ทำก็จะไม่เกิน สามพัน บาทครับ สิ่งสำคัญมากๆเวลาที่เราชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามใช้ปลั๊กพ่วงแบบนี้นะแต่ถ้าจำเป็นจริงๆต้องการพ่วงสายนะครับให้ซื้อปลั๊กโดยดูนะครับว่ารองรับกระแสไฟได้กี่วัตต์หรือว่ากี่แอมป์เพียงพอต่อการชาร์จรถไฟฟ้าของเราหรือเปล่าแล้วอย่าลืมดูขนาดสายไฟของตัวพ่วงชาร์จด้วยแต่เอาตรงๆคือไม่แนะนำให้ใช้สายพ่วงในการชาร์จครับ สำหรับการใช้สายชาร์จฉุกเฉินนะครับบางรุ่นเขาก็จะเตือนมานะครับว่าการใช้สายชาร์จฉุกเฉินจะต้องมีคนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับแต่จากที่ผมดูนะของ ora good cat เนี่ยเขาก็ไม่ได้เตือนมานะครับเนื่องจากว่าเข้าใจว่าสายชาร์จฉุกเฉินของเขาเนี่ยกินไฟค่อนข้างน้อยนะครับเพราะบางยี่ห้อนี่ก็คือแบบ สามพันสามร้อย วัตต์นะแต่ของ Ora นี่คือ สองพันแปดร้อย วัตต์นะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงน้อยแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะชาร์จรถได้ช้าแต่ถึงเขาจะไม่ได้เตือนมาอย่างไรก็ตามนะครับพอเราทำจุดชาร์จรถในบ้านโดยเฉพาะช่วงแรกๆนะครับที่เราใช้งานอ่ะพยายามชาร์จตอนกลางวันและชาร์จตอนที่มีคนอยู่นะครับถ้ามันเกิดอะไรผิดพลาดเราก็จะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันทีนี้ในคู่มือของ ora good cat อ่ะเขาบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าห้าม ประกอบดัดแปลงอุปกรณ์ฉุกเฉินของเขาสายไฟอะไรต่างๆห้ามดัดแปลงนะแต่ว่าผมก็จะดัดแปลงอยู่ดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าหัวที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้งานที่ผมจะใช้ดังนั้นจึงต้องมีการดัดแปลงซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครจะดัดแปลงตามพิจารณาเรื่องนี้ด้วย และสิ่งที่เราจะต้องสังเกตในการที่เราชาร์จไฟช่วงแรกๆคืออะไรนะครับ นอกจากอยู่ใกล้ๆดูละว่ามันไม่ arc มันไม่ช็อตไฟไม่ไหม้ไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้อะไรผิดปกตินะครับ เราต้องคอยวัดอุณหภูมิความร้อนของการชาร์จด้วยนะ ให้เพื่อนๆมาวัดความร้อนอาจจะชั่วโมงละครั้งก็ได้นะครับ ตั้งแต่สายไฟหัวปลั๊กหรือว่าหัวปลั๊กที่เราชาร์จนะครับ รวมถึงตัวเครื่องชาร์จด้วยนะครับว่ามีความร้อนสูงเกินไปหรือเปล่า เพราะในคู่มือเขาจะระบุไว้เลยนะว่าห้ามใช้สายชาร์จในขณะที่อุณหภูมิสูงกว่า ห้าสิบ องศา และก็ห้ามใช้สายชาร์จในอุณหภูมิต่ำกว่าลบสามสิบห้า องศา บ้านเราไม่มีหรอกลบต่ำสามสิบห้านะ แต่ว่าไอ้เรื่องอุณหภูมิสูง ห้าสิบอ่ะมันเป็นไปได้นะ เพราะว่าบางทีหน้าร้อนบ้านเราอากาศร้อนนะครับ โรงจอดรถเป็นหลังคาเมทัลชีทเนี่ยมันมีโอกาสความร้อนสูง เพราะฉะนั้นเราต้องคอยวัดความร้อนที่ตัวเครื่องด้วย แล้วถ้ามันร้อนนะครับเราก็ควรหาวิธีระบายความร้อนให้มัน เช่นการทำพัดลมนะครับมาเป่าที่ตัวเครื่องหรือตำแหน่งที่มันร้อน เขาก็เลยมีข้อแนะนำว่าเราควรชาร์จรถไฟฟ้าในช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนครับ โดยระบบที่ผมทำนะครับผมก็จะต่อพัดลมไว้นะ แล้วผมก็จะมีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับที่จับอุณหภูมินะ ถ้าความร้อนมันสูงเกินนะครับ ตัวพัดลมมันก็จะทำงานช่วยลดอุณหภูมิ แต่เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะว่าใช้แบบนี้นะครับระยะยาวๆมาใช้งานได้จริงหรือเปล่า
และสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดแล้วนะครับ และตัดสินใจอยากจะทำที่ชาร์จรถ อี วี ในบ้าน โดยใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินแบบนี้นะครับ เพื่อนๆรอติดตามชมในสัปดาห์ต่อไปครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นวิดีโอการประกอบตู้ตัวนี้ขึ้นมาและทดสอบการใช้งานครับ
สุดท้ายนะการใช้รถไฟฟ้าหรือว่าใช้รถ อี วี นะครับมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะแต่ละคนอาจจะมีวิถีชีวิตแตกต่างกันวิธีการใช้งานแตกต่างกัน อาจจะต้องปรับให้เหมาะสมขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวเองก็คลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อรถ อี วี มาแล้วนะครับไม่ได้ซื้อ wall charge อยากจะลองใช้สายชาร์จกับบ้านดูก่อนนะครับก็แน่นอนนะครับเพื่อนๆจะได้ความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้น ไม่ต้องกังวลกับเรื่องไฟช็อตไฟดูด หรือเรื่องหัวปลั๊กละลายสายไฟในบ้านมีปัญหาไฟไหม้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เตือนกันว่าอย่าใช้สายชาร์จเพราะเหตุผลเหล่านี้ แต่ถ้าเราแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้ว เราก็ลองใช้มันดูครับและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon แปดด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย